Geometry O คันนี้เป็นรถภายใต้แบรนด์ของ Geely นะครับ เป็นรถไฟฟ้าไซส์มินิหรือเราเรียกกันว่า mini ev คู่แข่งโดยตรงในเมืองไทย หลายคนทราบกันดีอยู่แล้ว มันก็คือเจ้าตัว Wuling Air EV นั่นเองครับ ไซส์เดียวกันเลย วันนี้เรามาดูอยู่ที่ประเทศลาวครับ ที่ Geely ประเทศลาว แล้วทำไมเราต้องมาดูคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจมากๆ มีโอกาสในการเข้าไปทำตลาดในประเทศไทยสำหรับแบรนด์ Geely นะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อนว่าเป็นยังไงน่าสนใจตรงไหน ราคาค่าตัวที่จำหน่ายในประเทศลาวของทาง Geely นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะนี่นะคันนี้มีอะไรน่าสนใจจุดเด่นของเขาก็คือ นี่ครับ การเป็นรถไฟฟ้าไซส์เล็กครับเบาะปรับพับได้นี่แม่เก็บของได้แบบเต็มๆนะและตัวของระบบขับเคลื่อนหัวใจในการขับขี่นะครับเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังนะนี่นะขับล้อหลังพละกำลังสูงสุดคือ สามสิบ กิโลวัตต์หรือประมาณ สี่สิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนี่มาดูที่ล้อล้อเนี่ยขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับเป็นล้อไซส์เล็กๆเหมาะสำหรับรถมินิ อี วี แบบนี้นะครับสมรรถนะการขับขี่โดยรวมเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ขนาดความจุ สิบเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางไกลสุดเขาเคลมที่ สองร้อย กิโลเมตรนะครับตัวรถเนี่ยไซส์เล็กๆแบบนี้วิ่งได้ สองร้อย โลก็แน่นอนว่าใกล้เคียงกับทางพวกของวูหลิงนั่นเองนะครับตัว Air อี วี แต่ตัวรถเนี่ยมาแบบดีไซน์ทรงกล่องต่างๆหน้ารถนี่ยาวนิดนึงนะนี่คุณดูไฟหน้าเป็นทรงกลมน่ารักน่ารักเราจะเรียกบางทีเราเรียกเขาว่าแพนด้านี่คือจุดชาร์จอยู่ตรงนี้นะชาร์จนะสามารถชาร์จได้ทั้ง ดี ซี และ เอ ซี นะครับนี่นี่ตัวนี้เป็น เอ ซี Type ทู ซี ซี เอส Combo นะครับนี่ชุดชาร์จ ดี ซี อ่ะเห็นไหมนี่ในลาวก็ใช้ชุดชาร์จแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในเมืองไทยนี่สบายใจได้ชาร์จได้อย่างแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าพาไปดูภายในนี่ภายในห้องโดยสารบอกเลยนะว่าน่าสนใจมากภายในห้องโดยสารเนี่ยตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับไซส์ใหญ่นี่ดูการนั่งสบายดีนี่เสียงปิดประตูใช้ได้อยู่นะแล้วประตูบานใหญ่มากนะครับเปิดกว้างเข้าออกสะดวกพื้นที่ใช้สอยนี่ให้ดูเห็นไหมครับเราสามารถขยับมานั่งอย่างนี้ย้ายตำแหน่งที่นั่งกันได้อย่างง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว้าวผมชอบอ่ะผมบอกเลยผมชอบเกียร์เป็นเกียร์แบบหมุนอยู่ตรงนี้แล้วตัว นี่ฮะที่เปิดปิดตัวกระจกไฟฟ้าครับมาอยู่ตรงกลางอาจจะ อาจจะแปลกๆนิดนึงอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะเราคุ้นเคยอยู่กับแผงข้างประตูนะครับ พวงมาลัยเป็นยูนิเทนนะครับเกรดกลางๆไม่แย่ พอมองไปที่ราคาค่าตัว สี่แสนห้าหมื่น แต่ไม่รู้นะถ้าเข้าเมืองไทยจะขายหรือเปล่าขายเท่าไหร่อะไรเนี่ยเรายังไม่รู้แต่เกรดตรงนี้บอกเลยว่าไม่แย่ไม่ได้มีปุ่มฟังก์ชันอะไรนะครับ ก็ง่ายๆตัวหน้าจอตรงนี้ผมชอบมากตัวหน้าปัดเนี่ย นี่เห็นไหมครับ จอเนี่ย เป็นจอแบบดิจิตอลรายละเอียดตัวอักษรใหญ่ดีดูเล็กดู ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยดีงามนะครับส่วน หน้าจอความบันเทิงครับอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับนี่ อ่ากดเปิดมารองรับการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่ คุณดู ว้าวมีวิดีโอมี photo พวกนี้เสียบ ยู เอส บี เล่นได้หมดเลยนะครับโหมดกันผีนี่จอใหญ่ชัดด้วยแล้วดูการใช้งานดิ ตอบสนองไวนะเสถียรดี อ่ะถือว่าใช้ได้เลยอ่ะกับรถราคา สี่แสนห้าหมื่น ได้ปุ่มแอร์แบบ control ง่ายๆอยู่ตรงนี้สบายมืออย่างนี้ผมชอบนะครับนี่ โอ้มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนี่ครบถ้วนตัวเบาะเอง ถามว่าที่นั่งๆอยู่อย่างนี้สบายไหม ใหญ่คนตัวใหญ่นั่งได้เลยอย่างผมนี่ก็สบายเลยนี่ครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเหลือๆและไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่เกือบลืมพูดถึงคือตัวหลังคาครับนี่ได้หลังคา panoramic glass roof นะ รถ mini อี วี ได้หลังคา panoramic glass roof ในราคา สี่แสนห้าหมื่น น่าสนไหมน่าสนใจมากๆนะ โอ้โห ชอบอ่ะคือเห็นแล้วแบบ เหลือแค่ลองขับอ่ะเรายังไม่รู้ไว้มีโอกาสได้ลองขับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเฉพาะสเปครถตัวรถกับราคาค่าตัวตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่ใช้งาน รถ อี วี หรืออยากได้ อี วี ไว้ใช้แบบใช้งานในเมืองนะสบายๆเลยเนี่ยคือตัวเนี้ย สี่แสนห้าหมื่น ตอบโจทย์วิ่งไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรก็คือง่ายๆว่าสัปดาห์นึง ก็อาจจะชาร์จสักครั้งหนึ่ง พอได้อยู่สำหรับวิ่งซื้อกับข้าวจ่ายตลาดหรือใช้งานในเมืองเป็นหลักไม่แนะนำสำหรับการใช้งานวิ่งข้ามเมืองหรือออกเดินทางไกลๆนะครับอันนี้เราไม่แนะนำเพราะว่าด้วยลักษณะของตัวรถรถที่เป็นรถไซส์เล็กแบบนี้เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับเป็น City อี วี นั่นเองอ่ะเรียบร้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอกเลยว่าถ้าอยากมาลองขับหรืออยากเห็นคันจริงต้องมาดูที่ Geely ที่ประเทศลาวนะครับ โดยกลุ่มมะนิยมอ่ะมาดูกันได้ที่เวียงจันทน์นะ ส่วนใครก็ตามที่ อยากซื้อสำหรับประเทศไทย อดใจรอนะครับมีโอกาสนะผมพูดได้แค่นี้จริงๆไว้ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ เล็กน่ารักโดนโดนต้องโดนกันอ่ะคันเนี้ย อืม